เนื้อหาในวันนี้จะมี สอง หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็คือการอัปเดตทีมของ Dungeon Collabo ตั้งแต่ชั้นที่ สิบห้า ขึ้นไป อีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นการมาดูกันว่าเจ้าหอคอยไม่สิ้นสุดที่เขาบอกว่า nerf กันตั้งแต่ชั้น เจ็ดร้อย ลงมามันจริงไหมครับ สำหรับ Dungeon Collabo นะครับในตอนแรกที่ผมใช้ทีมเนี้ยก็คือใช้เจ้าเซียงอุ๋ยนะครับเพื่อลดหลบเนี่ยก็คือคาดหวังในเรื่องของ damage แต่ว่าพอประมาณชั้นที่ สิบห้า มันมี skill ของบอสตัวนี้ที่ตอนแรกผมก็คิดว่ามันก็คงแรงก็แหละ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะทั้งหน้าจอนะครับ สิบ เมตรเนี่ยกับหมดสติ ห้า วินาทีเนี่ย ทีนี้พอตอนแรกอะผมไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้น แต่ว่าพอยิ่งไต่ขึ้นไปนะครับค่าพลังบอสก็ยิ่งสูงขึ้น อย่างตอนนี้ก็คือปัจจุบันชั้นที่ สิบหก นะครับพลังบอสอยู่ที่ หนึ่งจี และปรากฏว่านะครับพอใช้เจ้าเซี่ยงอีมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ก็คือ บอสนะครับจะทำการเป่าครั้งแรกเนี่ยก็คือ skill โดนทั้งหมด ก็คือตายทันทีนะครับ เหลือแค่พวกที่เป็นดาวตั้งแต่ประมาณ สอง ดาว แล้วก็เป็นพวกตีระยะใกล้นะครับ อ่านี่ข้ามไปเลยนะครับ ก็คือตายหมดนะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าก็คือ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่เป็นปัญหานะครับ เป็น skill ที่แรงมาก และชั้นบนๆนะครับก็จะยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามค่าพลังของบอสนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะทำขอทำการเปลี่ยนตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนเจ้าเซี่ยงอีเป็นเจ้าโซอีนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่า damage ลดลงมาแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นเรื่องของการกางโล่ ซึ่งตอนแรกอะผมไม่แน่ใจว่าการกางโล่ของเจ้าโซอีอะมันจะป้องกันได้ระดับไหน เพราะว่าตอนแรกผมไม่แน่ใจเรื่องลำดับของไทม์ไลน์ในการออก skill บอส คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งไงที่เป็นตีระยะ สี่ เมตร แล้วก็ knockback ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะล้างโล่ก่อน แต่ว่าปรากฏว่าไทม์ไลน์ก็คือจะเป็นการใช้ skill ก่อนนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้น skill ตัวเนี้ยมันจะไปชนกับโล่ของโซอีพอดี แล้วก็มันเป็นระยะเวลา สิบ วิพอดีนะครับ ก็คือทุกครั้งที่โซอีใช้ skill โล่นะครับ ก็จะป้องกัน skill นี้ได้พอดี เท่ากับว่าตัว พันเปอร์เซ็นต์ ทั้งหน้าจอแล้วก็หมดสติเนี่ยจะไม่มีผลต่อทีมเรานะครับ เมื่อใส่โซอีก็จะเหลือแค่ตัวที่เป็น knockback ที่เรายังเป็นจำเป็นต้องใช้ตัวลาเนียอยู่นะครับ ลาเนียก็คือต้าน knockback นะครับ ต้านหมดสติ หรือว่าในกรณีที่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกวนอูนะครับ สามารถใช้แทนลาเนียได้เช่นกันนะ ก็คือมันต้านหมดสติกับ knockback ซึ่งเป็น สอง อย่างนะครับ ที่เจ้าบอสตัวนี้มันมีพอดีเลย ก็สามารถเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องคาดหวัง damage นะ เพราะว่ากวนอูเป็นแทงที่ไม่มี damage แล้วก็เจ้าลาเนียก็เป็นตัวฟังก์ชันที่ไม่มี damage เช่นกันนะครับ ใช้ศูนย์ดาวได้เลยนะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง setting ทีมก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับปิโป้นะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ตัวลาเชลนะอัตราคริเดลโลนะครับ damage คริสไปแมน แล้วก็เจ้าตัว ที่เป็น damage สูงสุดนะครับ แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะครับ ผมใช้เจ้าลิงโซอีกลางโล่แล้วก็ลดหลบนะครับอินเกตเพิ่มลดเกาะ แล้วก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่ง แล้วก็ลาเนียตัว key หลักนะครับ กับดกจาที่มันบังคับใส่เข้ามานะครับ ก็จะมี buff ในส่วนของโจมตีก็ไม่ต้องใส่ไอรีนะครับ แล้วก็เจ้าจองคีวอนนะครับ ก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมคิดว่าทีม setting นี้น่าจะใช้ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ จนถึงชั้นบนๆนะ จนกว่าค่าพลังโจมตีของทีมคุณจะไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงก้าวกระโดดนะครับของ status บอสนะ ทั้งหลบหลีกป้องกันโจมตีของบอสจะค่อนข้างสูงมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราจะเริ่มตีมันไม่ค่อยเข้าแล้ว ซึ่งสายฟรีสายเติมน้อยผมคิดว่าเนี่ยพอเริ่มมาถึงประมาณช่วง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ผมว่าเต็มที่น่าจะไม่เกิน ยี่สิบอ่ะน่าจะได้แค่นี้นะครับ อันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับ อ่านี่คือ damage ไม่พอแล้ว ก็จริงๆแล้วสามารถเอา คิมดกจาหรือว่าเจ้าตัวจองฮีวอนออกได้นะครับ เพื่อไปเพิ่ม damage ขึ้นอีกนะ แล้วก็ลดปริมาณการเหรียญรางวัลที่เคลียร์ลงก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ อย่างไรก็ตามนะครับ สินค้าในร้านค้าเนี่ยผมก็ยังคงไม่แนะนำให้ซื้อตั๋วนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะได้ ห้าหมื่น กลับคืนมาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะเป็นจะต้องขึ้นไปในชั้นที่สูงมากๆนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆก็ต้องยี่สิบสี่ขึ้นไป แล้วแถมจริงๆแล้วผมคำนวณผิดไปนิดนึงว่าไอเหรียญรางวัลตัวนี้ไม่ควรจะมาคำนวณนะครับ เพราะว่ามันได้ครั้งเดียวไง สิ่งที่คุณควรจะคำนวณก็คือตัวเหรียญที่ได้ต่อชั้นเนี่ยเนี่ยก็คือชั้นกว่าจะไปถึงอะผมคิดว่ามันได้เต็มที่ก็คือตอนชั้นที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมมันก็ได้แค่ครึ่งเดียวประมาณ หมื่นหกพัน ก็ไม่คุ้มกับการเอาตั๋วไปซื้อตั๋วอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดนั่นแหละคุณอยากจะลองขึ้นไปเร็วๆแล้วก็ไป test damage อะไรเงี้ย แต่นั่นแหละเห็นไหมว่าตอนนี้มันก็เริ่มติดแล้วสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็เริ่มลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นเก็บเหรียญอันมีค่าของคุณนะครับเอาไว้รอนะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดวันที่ สิบเอ็ด มกราจะมีสินค้าเข้ามา หก ชิ้น ถ้าเป็นตามที่ผมคาดนะครับ costume สอง แล้วก็ตัวอัศวินนะครับทั้ง สี่ ตัว collab เลยนะ น่าจะมีเข้ามาให้แลกในปริมาณที่คิดว่าน่าน่าจะค่อนข้างแพงทีเดียว ก็สำหรับการอัปเดตทีมก็ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละมันบังคับใช้โซอีก็ต้องใช้ไปนะครับ ถึงแม้ damage มันจะลดลดลงถ้าเทียบกับตัวเซี่ยงอีนะ จริงๆจะบอกว่าการขึ้นชั้นต่อไปเนี่ยก็คือรางวัลมันเพิ่มขึ้นไม่เยอะหรอกประมาณ พัน สองพัน ถ้าเทียบกับการถอดเจ้าจองฮีวอนออกแล้วรางวัลลดลงเนี่ยกลับไปใส่ตัว damage เพื่อให้ผ่านชั้นน่ะ ผมคิดว่าการใส่เจ้าจองฮีวอนเข้าไป แล้วไปกดกวาดล้างอ่ะอาจจะได้รางวัลที่ดีกว่านะ แล้วพอค่าพลังสูงขึ้นนะครับ ก็ค่อยไปลุ้นให้มันผ่านชั้นที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็เป็น dungeon ที่วัดค่าพลังคุณนั่นแหละ ไปถึงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นก็พอนะครับ ไม่ต้องไปจริงจังกับมันมาก เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การบริหารเหรียญมากกว่านะครับ ถ้าไม่ใช้แบบพร่ำเพรื่อไปซื้อพวกตั๋วที่ค่อนข้างจะไร้สาระเนี่ย มันก็มีพอสำหรับการเก็บหมดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ test นะครับ ตัวหอคอยนะที่เขาว่ามัน nerf ลงจริงหรือไม่ ตอนนี้ผมก็มีค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากเลเวลของเจ้า ซุนหงอคงที่เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า แล้ว แล้วก็ผมจะมีอีกตัวเข้ามาเสริมทีมแล้วก็จะเป็นเจ้าเซบาสเตียน ซึ่งเป็นตั๋วฟรีนะครับ ตอนนี้ก็ปั้นเป็น ห้า ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวอื่นก็จะคล้ายๆของเดิมนะครับ ก็คือเจ้า คิเรลนะครับ ตัว damage นะ แล้วก็มีเบลลิก้า มีเม็กนะ มีตัวที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือจะเป็นเตียวเซียนที่เอามาแค่ Buff นะครับในส่วนของแม่นยำเพราะว่าชั้นตอนนี้มันเริ่มหลบหลีกสูงแล้วแต่ไม่ได้สูงขนาดที่ต้องใช้ตัวลดหลบนะครับอีกตัวก็จะเป็นเจ้าเสี่ยวเฉียวนะครับลดเกาะหมู่แล้วก็ล้าง buff หมู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะนาจาใช้ลด critical แล้วก็ตัวแท้งหลักนะครับอย่างเจ้าริปโป้นะตัว damage หลักผมก็จะเป็นเจ้าลิงเหมือนเดิมนะ อ้ออีกตัวหนึ่งลืมพูดไปก็คือเจ้าคิสนะครับที่ยังคงสร้าง damage เปอร์เซ็นต์เลือดได้ดีแม้จะไม่ได้มีดาวสูงนะครับ ก็น่าใช้ทีมเดียวเพราะว่าตอนนี้ตัวรวมไม่ค่อยมีแล้วไอ้ตัวที่เป็น setting ทีมอย่างทีมตีใกล้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วอสุราผมก็แทบไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือนั่นแหละมันช่วยแค่ช่วย heal อ่ะไม่ได้มีผลอย่างอื่นเลยนะครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันยาวๆเหมือนเดิมนะครับว่าจะไปถึงชั้นได้แค่ไหนตอนนี้ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะ ไม่รู้มัน nerf ยังไงนะอันนี้คือขนาดสะสมค่าพลัง up level ลิงมาแล้วคือยังไม่ผ่านเลยยังเลยงงว่ามัน nerf ด่านออกมายังไงนะ หลักๆจะเป็นริโป้ตายด้วยแหละ เนี่ยริโป้ตายไวมากนะไม่ทันติดไม่ทันเพิ่มบล็อกอะ ถ้างั้นน่าจะต้องเอาตัวเสริมอย่างเดี๋ยวนะเอาคิเรลออกแล้วกันแล้วก็มาเพิ่มตัวแทงอีกสักตัวนะครับแทงโลอย่างลูเคเซียเข้าไป อืมปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของริโป้ดาวน้อยเกินไปนะครับตอนนี้หนึ่งดาวน่าจะไม่พอดันชั้นสูงๆแล้ว ก็คือยังไงมันก็ต้องมีตัวที่เป็นแท้งมายืนค้ำสักหนึ่งตัวนะ ก็น่าจะต้องใช้แท้งสองตัวไปก่อนจนกว่า rerun ริโป้จะมานะครับ ริโป้น่าจะต้องประมาณสามดาวถึงจะพอยืนไหว โอเค ก็น่าจะสุดแค่นี้นะครับ ก็ดันเพิ่มขึ้นมาได้ ยี่สิบ ชั้นได้นะ ก็มันนี่ขนาดวัน nerf แล้วนะครับ ยังไงก็ตามก็ยังถือว่าหอคอยเนี่ยก็เป็นโหมดที่อ้างอิงกับค่าพลังนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การจัด formation team นะครับ ก็จะมีผลนักสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆนี้แหละ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ